วันนี้มีเครื่องมือของ DEWALT มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นแพ็คคู่ไขควงกระแทกกับสว่านกระแทกไร้สาย ใครที่กำลังสนใจเครื่องมือทั้ง 2 ตัวนี้นะครับสำหรับทำงานช่างทั่วไป เดี๋ยวลองดูนะครับว่าซื้อเป็นแพ็คคู่แบบนี้น่าจะดีกว่าไหม เซตนี้นะครับที่มาเป็นแพ็คคู่แบบนี้จะเป็นรหัส DCK 2214E2 ตัวไขควงกระแทกที่เขามีมาให้จะเป็นรุ่น DCF 840 นะครับ ส่วนสว่านกระแทกที่มีมาให้เนี่ยจะเป็นรุ่น DCD 709 เป็น XR Series นะครับขนาด 20 โวลต์ เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน มีการรับประกันให้ 3 ปี ตัวเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับในเซตนี้ก็จะมีตัวไขควงกระแทกตัวนี้นะครับ DCF 840 สว่านกระแทกนะครับตัวนี้ DCD 709 แบตเตอรี่มีให้ 2 ก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 1.7 แอมป์อาวนะครับ เป็นรุ่น Power Stack แบตเตอรี่รุ่นนี้จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ และมีขนาดที่ ค่อนข้างบางเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่รุ่นอื่นๆของ DEWALT และมีคุณสมบัติในการจ่ายพลังงานที่มีความคงที่และต่อเนื่องนะครับทำให้ตัวมอเตอร์นะครับสามารถหมุนที่ความเร็วรอบคงที่และต่อเนื่องเช่นกันจนแบตเตอรี่หมดนะครับ ไม่มีการลดความเร็วรอบ มีแท่นชาร์จมาให้ เป็นแท่นชาร์จขนาด 4 แอมป์นะครับ รองรับการชาร์จทั้งแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์และ 20 โวลต์ และมีกระเป๋าเครื่องมือใบนี้นะครับ เป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆ ใบนี้ เห็นกระเป๋าใบเล็กๆ แบบนี้นะครับ แต่ฐานกระเป๋าเนี่ยมีความกว้างอยู่พอสมควร สามารถที่จะใส่เครื่องมือและอุปกรณ์ในเซตนี้เอาไว้ในกระเป๋าเครื่องมือใบนี้ได้ทั้งหมดเลย ราคาของเซตนี้นะครับที่เป็นแพ็คคู่แบบนี้อยู่ที่ 11,000 นิดๆ 11,300 11,500 ประมาณนี้ แล้วแต่ร้าน มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ สว่านกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่านขนาด 20 โวลต์ ถ้าดู line up สว่านไร้สายของ DEWALT ในกลุ่ม 20 โวลต์ DCD 709 ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับงานช่างทั่วไป ทำให้มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ และน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก การจับถือนะครับ ถือว่าเบาแรงนะครับ สามารถหยิบใช้ได้คล่องตัว ในเรื่องของวัสดุและงานประกอบดูแล้วมีคุณภาพที่ดีเลยนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของ DEWALT เขาอยู่แล้ว บริเวณด้ามจับนะครับ ฐานด้ามจับด้านล่าง ด้านหลังของตัวเครื่องบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการหุ้มยางกันลื่นและกันกระแทกมาให้ ส่วนต่างๆ และคุณสมบัติของสว่านกระแทกรุ่นนี้นะครับ บริเวณหัวสว่านตรงนี้ หัวสว่านจะเป็นเหล็กนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน และหมุนได้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ สามารถจับดอกสว่านได้ตั้งแต่ขนาด 1.5 มิลจนถึง 13 มิล สามารถใช้งานดอกสว่านได้หลายขนาดอยู่เหมือนกันนะครับ การปรับโหมดนะครับหรือว่าเลือกโหมดการใช้งาน ในการขันน็อตหรือว่าขันสกรูนะครับเราสามารถปรับแรงบิดนะครับหรือว่าปรับแรง torque ได้ 15 ระดับ สว่านกระแทกรุ่นนี้นะครับ DCD 709 มีแรงบิดอยู่ที่ 65 นิวตันเมตร ถ้าต้องการใช้งานนะครับในการเจาะ ให้เลื่อนมาที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับรูปนี้ถ้าต้องการเจาะแบบกระแทกให้เลื่อนมาที่สัญลักษณ์รูปค้อนตรงนี้ อัตราการกระแทกของสว่านกระแทกรุ่นนี้อยู่ที่ 28,050 ครั้งต่อนาที การปรับระดับความเร็วรอบนะครับปรับได้ 2 ระดับ ระดับที่ 1 ความเร็วรอบอยู่ที่ 450 รอบต่อนาที ระดับที่ 2 ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,650 รอบต่อนาที เดี๋ยวลองมาใช้งานดูนะครับลองมาดูการทำงานของมอเตอร์กัน ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะข้อดีของแบตเตอรี่รุ่น Power Stack อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่หนามากนะครับและน้ำหนักไม่ได้เยอะมากพอใส่เข้าไปกับตัวเครื่องมือเนี่ยนะครับไม่ทำให้เครื่องมือดูใหญ่ขึ้นดูเทอะทะขึ้นและน้ำหนักไม่ได้เพิ่มมากขึ้นมากนักถ้าเป็นตัว 20 โวลต์ 5 แอมป์นะครับจะหนากว่านี้อยู่พอสมควรนะครับ บางทีตัวเครื่องมือเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแต่พอใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับบริเวณฐานด้ามจับตรงนี้ดูใหญ่ขึ้นเลยนะครับและน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วย สามารถเช็คพลังงานของแบตเตอรี่ได้ด้านหลังตรงนี้นะครับ พอใส่ดอกสว่านหรือว่าดอกไขควงเข้าไปแล้วนะครับหมุนให้แน่น ให้ดังแกรกแบบนี้ เดี๋ยวลองมาดูการทำงานของมอเตอร์กันนะครับ ผมปรับระดับความเร็วรอบอยู่ที่ระดับที่ 1 ก่อนนะครับและความแรงเนี่ยอยู่ที่ระดับที่ 10ทันทีที่เรากดสวิตช์ให้สว่านทำงานไฟ LED ก็จะติดขึ้นอัตโนมัติด้วยนะครับ ลองดูความเร็วรอบระดับที่ 2 ความแรงอยู่ที่ระดับที่ 10ความแรงอยู่ระดับที่ 15 นะครับความเร็วรอบระดับที่ 1 ความเร็วรอบระดับที่ 2ประมาณนี้นะครับ สำหรับ สว่านกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่าน 20 โวลต์ตัวนี้ DCD 709 มาดูตัวนี้บ้างครับไขควงกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่านขนาด 20 โวลต์ DCF 840 ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันนะครับในกลุ่มของไขควงไร้สายขนาด 20 โวลต์ถ้าเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นแรงบิดสูงขึ้นก็จะเป็น DCF 850 หรือว่า DCF 845 และด้วยความที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ DCF 840 ตัวนี้ไม่สามารถปรับความเร็วรอบได้จะมีความเร็วรอบระดับเดียวเลยก็คือ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับวันนี้ผมหยิบขึ้นมานะครับ รู้สึกเบามือมากนะครับ น้ำหนักจะเบากว่าตัวสว่านกระแทกไร้สาย DCD 709 ที่ถือเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เบามาก น้ำหนักอยู่ที่ 0.9 กิโลกรัมเท่านั้น แต่เห็นตัวเล็กๆ น้ำหนักเบาๆแบบนี้นะครับ มีแรงบิดสูงถึง 192 นิวตันเมตร อัตราการกระแทกนะครับอยู่ที่ 4,200 ครั้งต่อนาที รุ่นนี้ไม่สามารถที่จะปรับความเร็วรอบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบนตัวเครื่องก็จะไม่มีปุ่มหรือฟังก์ชันนะครับในเรื่องของการปรับความเร็วรอบเลย ตัวเครื่องนะฮะก็จะดูเรียบๆ หัวจับดอกนะครับ ดอกไขควงหรือว่าดอกสว่านจะเป็นแบบหกเหลี่ยม และเป็นหัวแบบ Quick Release หรือว่าหัวปลดเร็วแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ มีไฟ LED ด้วยนะครับ เป็นไฟ LED แบบวงแหวน มีไฟ LED มาให้ 3.3 ตำแหน่งนะครับ โดยรอบแบบนี้ น้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมอเตอร์กันนะครับ นี่ขนาดใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ยังรู้สึกว่าเบามืออยู่เลยนะครับ เวลาที่เรากดสวิตช์ควบคุมไฟ LED ก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติ ไฟดูสว่างมากนะครับ เวลาอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ย อยู่หน้างานที่ค่อนข้างแสงน้อยหรือว่าค่อนข้างมืดเนี่ยนะครับ จะสว่างพอสมควรทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นไขควงกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับ DCF 840 เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องมือทั้ง2ตัวที่มาเป็นแพ็คคู่แบบนี้ ไขควงกระแทกไร้สายกับสว่านกระแทกไร้สายนะครับ ผมมองว่าถ้าใครที่ทำงาน DIY ทำงานช่างทั่วๆไปนะครับ งานซ่อมงานสร้างที่ไม่ได้เป็นงานหนักมากนัก เครื่องมือทั้ง2ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือที่น่าจะมีไว้ และเป็นเครื่องมือที่เพียงพอกับการใช้งานทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว เพราะฉะนั้นการซื้อแบบแพ็คคู่แบบนี้น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคา ได้เครื่องมือทั้ง2ตัวนี้ได้แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ แท่นชาร์จ1แท่น กระเป๋าเครื่องมือใบนี้นะครับ ในราคา 11,000 นิดๆ 11,300 11,500 ประมาณนี้